Station of this train. All passengers are kindly requested to leave the train on the left-hand side in direction of travel. The train crew say goodbye.
Ladies and gentlemen, her.
Only
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สองอันสดใสนะคะทุกคน วันนี้เราก็แต่งตัวแบบอุ้ยหวานหวาน <laughs> หวานหวานค่ะ อากาศก็ดีนะคะ วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะไม่ตกก็ขอภาวนาให้เป็นแบบนั้นนะคะ แดดเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกเย็นดีมากเลยทุกคนมันไม่ร้อนนะเวลาอยู่ในร่ม แต่ว่าถ้าออกแดดเนี่ยมันก็จะร้อนอยู่นะ
อันนี้คือวิวจากระเบียงห้องนะคะ คือเราดีใจมากเลยอ่ะที่แบบว่าเราได้วิวของสองแม่น้ำ เพราะว่ามันมีระเบียงสองฝั่งนะคะ อันนี้คือเป็นทางด้านข้างของห้องอ่าแล้วก็จะมีระเบียงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยู่ทางด้านหลังห้อง ก็คือติดแม่น้ำแบบเห็นวิวสวยทั้งสองทั้งสองฝั่งเลยอ่ะ มันเป็นห้องที่อยู่ริมนะคะ ก็เลยมีระเบียงสองอันปกติ แต่ละห้องก็จะมีระเบียงเดียวอะไรเงี้ย โคตรโชคดีมากเลยอ่ะทุกคน แล้วแบบน้ำแบบสีสวยมาก
โรงแรมมีมุมน่ารักเยอะมากอ่ะ แกดูผ้าม่านดีน่ารักอ่ะ ฉันจะแอบถ่ายรูปสักรูปกันนะ ตรงนี้ อันนั้นเป็นเหมือนเปียโนเลยแบบแอบนั่งเล่นเปียโน เลิศอ่ะ เวลามาเห่ามุมนั้นก็น่าถ่าย เดี๋ยวไปแอบถ่ายรูปกันนะแก ทุกคนที่โรงแรมเราดีมากเลย เขามีแบบเป็นไกด์นำเที่ยวเป็นแผนที่อะไรเงี้ย โอชัวร์ไหม คือตอนแรกเราจะซื้อ map สวิสมาใช่ไหม แต่ไม่ต้องเลยตรงเนี้ย เขาจะมีให้ ที่ที่จะไปจะไปไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เป็น map โดยรวม Pocket Guide Pocket Guide มันก็จะเปิดออกมาได้อะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราจะเอาไปอันนึง
เรามาแวะร้าน gift shop อีกแล้วอ่ะ เราเห็น gift shop ไม่ได้เราสะสมแบบพวก magnet ติดตู้เย็นแล้วก็พวกโปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเข้าตลอดเลยอ่ะ โชคดีที่เราไม่ได้ซื้ออยู่ที่ซูริกนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ซูริกเมื่อวานเนี้ยแพงมากมาที่เนี่ยอินเทอร์ลเกนถูกกว่านะคะ เนี่ยมีรูปปั้นมีอะไรน่ารักน่ารักเยอะมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็แอบราคาแรงอยู่นะ
แวะไปเรื่อยแก ฉันว่าฉันจะไม่ถึงไหนหรอก มาแวะซื้อของกิน เผื่อแบบจะได้ไปอารมณ์ปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย แต่หาผ้าห่มปิกนิกไม่เจอแก ไม่น่าจะได้ แต่ว่าของที่นี่แพงมากเลย ถ้าเปรียบเทียบที่เบลเยียมเราไปช้อปปิ้งอ่ะ อันเนี้ยต้องกล่องละห้า redcurrant อ่ะ แต่เราซื้อกับพี่เรากิโลนึงแค่สิบ อุ้ยแล้วก็เนี่ยที่เขาว่ามะยมฝรั่ง แล้วก็เบอร์รี่กล่องละเจ็ดเลยอะแพงมาก แพงกว่าอเมริกา พร้อม แล้ว โอเค แล้วก็แตงโมชิ้นเนี้ย เกือบร้อยบาทเลยนะ ถ้าคิดสามสามฟังกว่านะสามสามจุดกว่าฟัง ชิ้นละเกือบร้อย บ้านเรารถเข็นชิ้นละยี่สิบเองแก ไปแล้วทุกคนจะรีบช้อปปิ้งเราจะรีบไปเที่ยวละ แวะบ่อยมาก แม่แวะ ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วว่าแม่แม่แม่แวะ ทุกคนกาแฟอันนี้ของสวิต นี่มีธงชาติสวิตด้วยแต่เรากินครั้งแรกที่เบลเยียมนะ อร่อยมากอ่ะ เป็น coffee latte ของเราเป็น เอ่อมอเคีย มอเคียโต เออ นั่นแหละ ได้ coffee แล้วร่างกายกระชุ่มกระชวยพร้อมที่ออกเดินทางตอนนี้เรารอรถไฟอยู่นะคะทุกคน เรารอรถไฟอยู่ คันนั้นไม่ใช่ของเราค่ะ
Station of this train. All passengers are kindly requested to leave the train on the left-hand side in direction of travel. The train crew say goodbye. Your next connection is Regio to Brienz.
ทุกคนตอนนี้เกิดเหตุซวยมากเลย เรารอรถไฟอยู่ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยรถไฟมันมีปัญหา มี technical problem นะคะ เราก็เลยต้องย้ายรถ ย้ายมานั่งรถไฟที่จะไปกินกรีนเดวลนะคะ แล้วทีเนี้ยคนเยอะมาก แก ไม่รู้ว่าแกจะเห็นในกล้องไหม แต่ว่าฉันไม่รู้มันจะฟิตเข้าไปในรถไฟคันเดียวได้ไง มันต้องยืนอะมีบัตรยืน เยอะมากแก ฉันว่าเกิน How many people here you think? A lot. I don't know how we gonna put, how we gonna fit in the <coughs> สองสามร้อยคนมั้ง อุ้ยตายแล้ว คือเราต้องขึ้นรถไฟอันนี้แล้วก็ไปต่อรถไฟอันอื่นเพื่อที่จะไป direction ที่เราต้องการ Lauterbrunnen Lauterbrunnen <laughs> โอเค รอยักษ์ขึ้นรถไฟก่อน ฉันต้องรีบขึ้น ฉันไม่อยากรอต่อไป อันนี้เราก็รอมาประมาณสามสิบนาทีแล้วเนาะ ยังไม่มาเลยอะ ข้าจะซวยเนาะ <laughs> ถ้าตื่นเช้ากว่านี้จะไม่มีปัญหา แต่นี่ตื่นสาย That why we should wake up earlier and leave earlier. ว้าว เราถึงแล้วนะคะทุกคน ในที่สุด แต่แดดแรงมากแก ว้าว Let's go. โอ้แกฉันแต่งตัวแบบแจ่มสุดในย่านนี้เลย เขาใส่กางเกงยีนหรือว่าแบบอะไรธรรมดาอย่างเงี้ย คนที่มานะ มีแต่ฉันนี่แหละ ใส่เดรสยาวแล้วก็แบบฮารุฮาราอลังการเวอร์ แต่เราก็สาวมั่นเนาะ มั่นสุดในย่านนี้ไง น้ำตกเราอยู่ไหน นั่นไงน้ำตกของเรา ร้อนจังเลยวะ ฉันจะตายแล้ว หุยตรงนู้นน่าสวยมากเลยอ่ะ ภูเขาอ่ะ หุยสวย สวยมาก ว้าว เหมือนเราต้องข้ามถนนไปอีกฝั่งนู้นเพื่อจะได้เจอใกล้ๆ ว้าว จากมุมนี้ก็สวย ขออยากข้ามถนนแป๊บนะ ว้าว แก แต่ตอนนี้ฉันขอหาร่มก่อนนะ ขอพักในร่มแป๊บหนึ่งนะ ร้อน Oh my gosh.
ตอนนี้เรามาเดินเล่นข้าง อันนี้นะคะ ข้างลำธารนะคะ โชคดีที่เขา
The bridge.
มีที่นั่งให้เรานั่งนะคะ
Hello.
<laughs> Yeah, yeah, I'll go. Wow, it looks so good here.
แค่ขอ
ตอนนั้นน่ะ เราเดินมาจากตรงนั้นเลยนะนู่นแล้วก็เชิงเขาตรงนั้นเห็นไหมข้างหน้าบ้านตรงนั้นอ่ะ จากหน้าบ้านตรงนั้นเดินตามบ้านไปเลย แล้วก็จะเป็นน้ำตกอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่แดดร้อนมากดีนะที่เรามีร่มอ่ะ เรากางร่มเดิน แต่ตอนนี้เรามาเดินตรงนี้แล้วมันก็น่าจะดีขึ้น เพราะว่ามันมีต้นไม้แล้วก็เย็นมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูลำธารน้ำตรงนี้ไม่ได้สีฟ้าค่ะ อาจจะเป็นเพราะมันไหลแรงอ่ะ แล้วมันก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไร หุยมีทางเดินลงด้วย ลงไปจับน้ำดูไหม กลัวหัวสักกระเทียมลงจังเลยอ่ะ แต่เราพามาใกล้ๆนะ นี่โน่นมีสะพานแต่สะพานมีประตูปิดนะ เขาไม่ให้ข้ามไปทางโน้นนะ เพราะมันเป็นทางรถไฟ น้ำแรงมากเลยแก เล่นไม่ได้หรอกแบบเนี้ย พัดปลิวไปพอดีนะเนี่ย แต่เราอยากรู้ว่าน้ำมันเย็นไหมอ่ะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าน้ำเย็นหรือเปล่า โอ้โอ้ยน้ำเย็นเวอร์ เย็นมาก ไม่ใช่เย็นเฉยๆ โอ้โคตรเย็นอ่ะ น้ำเย็นมากแม่
ทุกคนเราแอบเสียใจว่าแบบน้ำมันไม่เป็นสีฟ้าแล้วก็สีใสมันในวิดีโออ่ะหรือว่าเราผิดพลาดโดยการที่เราไม่ศึกษามาก่อน แต่เราก็ดูนะว่า best time สำหรับมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์มันก็คือช่วงซัมเมอร์เราก็มาซัมเมอร์อันนี้ก็กรกฎานะ แล้วแบบอ้าปลายเดือนกรกฎาแต่น้ำก็เป็นสีกาแฟอ่ะทุกคนเราว่าเราต้องได้มาแก้มือใหม่แน่เลยอ่ะเราเช็คแต่ดินฟ้าอากาศว่าแบบขอแค่ไม่ฝนตกอย่างเงี้ยแต่แบบดูสิทุกคนน้ำมันไม่เป็นสีฟ้า
แกในที่สุดเราเจอวัวสวิตแล้วอดิ้งอดิ้งของเรา baby cow อุ้ยน้องลูกวัวน่ารักอ่ะ อาบแดดอดิ้งอดิ้ง มีปลอกคอแล้วไอตัวเล็ก <laughs> ดูหางน้องดิ น่ารักจังเลย นอกจากเราจะเจอวัวแล้วเรายังเจอกระดิ่งกระดิ่ง ไม่มีใครเลยนะ <laughs> ทำไมเรารู้สึกว่ามันชิลมากเลยอะ
All the house.
ตอนขึ้นรถไฟคนเยอะมากแต่พอมาเดินจริงๆแล้วไม่มีใครเลยหรือว่าเขาขี้เกียจเดินเขาร้อนก็ไม่รู้อะ ดูข้างหลังเราก็ไม่ได้มีใคร เราเดินมาตลอดทางแบบนี้เลยอาจจะมีเดินผ่านคนสองคนนู้นเราเห็นคนแล้ว ข้างหน้าเราสองคน เออทุกคนตรงนี้ข้างขวามือเราเอ้ยไม่ใช่ซ้าย มือเรามันจะเป็นลานแคมปิ้งอะ ตอนเราเดินมาจากภูเขาเราเห็นเขาแคมปิ้งมันเป็นลานสำหรับแบบ กางเต็นท์เลยเลิศอ่ะบางคนก็มีรถบ้านนะ อาร์ วี อะไรเงี้ย นะเห็นไหมเห็นรถบ้านไหม ตรงนี้เป็นโซนเต็นท์เลย แล้วก็นอนแบบได้ยินเสียงน้ำไหลธรรมชาติมาก นะคะ บรรยากาศดีเย็นดีมากเลยถ้าเดินในร่มบรรยากาศดีมากเลยนะคน เราก็จะชิลไปด้วยกัน น้ำใสแจ๋วเลย
In this video. All the firewood.
โอ้โห ฟืน เนี่ย ตรงนี้คือฟืนนะแก เดี๋ยวจะเดินเข้าไปให้เห็นใกล้ๆ โอ้โหคลังฟืน เยอะมากแม่ใช้กี่ปีหมด อุ้ยร้อนมากเลย นี่ร่มเรา ร้อนมาก เราต้องพกร่มเลยทีเดียว แต่เราจะไปกรอกน้ำแล้วนะ ปวดฉี่มากเลย ไม่มีห้องน้ำจะเข้าอ่ะ ฉี่ราดแม่เลยเนี่ย เรากินน้ำนะคะ กรอกน้ำ นี่ เราหิวน้ำมากเลย ว้าว น้ำตกมันไม่ค่อยชัดอ่ะ ดูดิ อ่า it's so cool น้ำเย็นมาก โอ้โห น้ำเย็นชื่นใจ <sighs> ทุกคนเราชอบตรงที่สวิตมันมีนี่แหละน้ำฟรี มันเย็นชื่นใจมากเลยอ่ะ <sighs> หายเหนื่อย <coughs> It's okay so you stay cool.
Oh, my back.
<laughs>
My back's all wet.
ดูดิ บ้านไม้เรามีดอกไม้สีแดง อันนี้เป็นโบสถ์หอระฆังเมื่อกี้ ได้ยินเสียงติ้งนอง ติ้งนอง
อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพื่อนๆส่วนมากก็เดินเล่นแล้วก็ชิลดูวิวไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เดินเยอะมากแล้วก็เหนื่อยมาก แต่ว่าก็สนุกมากๆเหมือนกัน หวังว่าทุกคนจะ enjoy the view นะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย